สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งค์เซอร์วิสนะครับ มาพบกับสินค้า ตัวนี้จะเป็นไฟมุมเดิม Ae นะครับ เป็นงานไต้หวัน depo เราก็เริ่มจากคู่แรกกันเลย ตัวนี้เป็นไฟมุมโดเรมอนนะครับ เป็นงานไต้หวัน depo Ae เก้าสิบ นะครับ Ae Ee เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสอง โดเรมอน เป็นงานไต้หวัน depo นะครับ คู่ละ ห้าร้อย บาททุกคู่เลยไฟมุม Ae นะครับ ไฟมุมเดิม งานไต้หวัน depo ใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ มีโดเรมอนสามห่วง หน้าหนูตูดเป็ด แล้วก็มีไฮทอร์กนะครับ